วันนี้กบผัดเผ็ด ได้กบมาสองตัว นี่เลย เดี๋ยวทำก่อน ต้องทอดกรอบก่อน เดี๋ยวทำก่อน อ่ะ เรียบร้อย คลุกเกลือนิดนึง แล้วก็ไปทอด ทอดให้กรอบแล้วค่อยผัด ไป อ่ะ น้ำมันเดือดแล้ว ตอนนี้ลงเลย กบที่ทำมาตะกี้นี้ ต้องทอดกรอบก่อน อ่ะ ลงมือเลย ทอดกรอบเรียบร้อยแล้ว พริกแกงลงไป ผัดเผ็ดพริกแกงกบวันนี้ เอา ปรุง เอา ปรุง มันหอยลงไป น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไป ซอสลงไป ป้าชูลงไป น้ำตาล ลงเลย อ่ะ นี่ กบที่ทอดไว้ ลงเลย นี่เลย ผัดแห้งๆ อ้าว นี่ ใบมะกรูด ใบยี่หร่า กระชาย พริกซอย ลงไป ผัดแห้งๆ ไม่ต้องใส่น้ำนะ เดี๋ยวใส่น้ำเดี๋ยวเป็นขี้โคลน นี่ ผัดแห้งๆ แบบนี้ นี่ กบทอดกรอบผัดเผ็ด แห้งๆ น้ำไม่ต้องเลยนะ ห้ามเลยน้ำอ่ะ พอใส่น้ำแล้วมันจะเละเลย นี่ นี่เลย นี่ อย่างนี้เลย นี่เลย อ่ะ นี่เลย ซุยๆ แบบนี้ อ่ะ ไป ปิดแก๊สเสิร์ฟได้เลย เสิร์ฟเลย อ่ะ นี่เลย ฉ่ำๆ แบบนี้เลย ไปตอนนี้ ลุย